ครับชัดเจนพันธุ์ข้าวครับคลิปนี้พาทุกท่านมาดูผลงานการใช้ยาฆ่าหอยเชอรี่นะครับ คลิปก่อนทำการหว่านไปแล้วนะครับโดยใช้ยาเมทัลดีไฮด์นะครับ เป็นยากำจัดหอยเชอรี่แล้วก็ทำให้ปลาไม่ตายเนาะนะครับแถบสีเหลืองนะครับเมทัลดีไฮด์ มาดูผลงานครับ มีจุดไหนต้นไหนที่มันเป็น รอยแบ่งรอยโหวไปไหมฮะช่วยกันสำรวจดูนะฮะ ถ้ามีจุดไหนแหว่งแหว่งโหวโหวไปนี่ผมต้องเอายาไปโยนใส่นะ เพราะว่าหอยเชอรี่เขาจะซ่อนอยู่ตรงนั้นครับ เห็นไหมฮะ ข้าวยังอยู่ดีอยู่เนาะ จุดนี้เป็นจุดลุ่มต่ำที่มีน้ำขังค่อนข้างเยอะนะฮะ ผมก็พยายามดำเท่าที่ทำได้นะครับแล้วก็เอาคนมาซ่อมนะครับ แต่ว่า นะครับจุดที่น้ำเยอะนี่ก็ต้องระวังครับ หอยเชอรี่เขาจะจับอยู่ตรงโคนโคนต้นข้าวเลยนะฮะถ้าเขามีตัวนะ เขาจะจับที่โคนแล้วก็กัดกินแล้วก็เหลือแต่ตอแล้วก็จะหายเป็นเวิ้งเวิ้งเวิ้งไปเลยนะฮะจากประสบการณ์ที่เคยเจอมาเนาะเพราะว่าต้นกล้าเราอ่อนมากนะครับ อายุแค่สิบห้าวันนะครับสำหรับกล้าเรา นะหอยเชอรี่เขาก็จะชอบนะครับไม่เหมือนข้าวอายุ ไม่เหมือนต้นกล้าที่อายุเป็นเดือนนะครับเพราะนั้นเชอรี่เขาก็กินยาก มาดูจุดมุมครับจุดมุมที่น้ำลึกที่สุด นี่ฮะ ลอยแล้วครับลอยฟ่องนะครับ อันนี้คือไม่เหลือนะฮะ อันนี้ อันนี้มีตัวแต่ว่าน่าจะโดนแล้วล่ะ อันนี้ก็มีตัวแล้วก็ลอยแล้วเนี่ย นะครับ ที่เขาลอยๆนี่คือเขา เรียบร้อยแล้วนะครับกลับบ้านเก่าแล้วนะครับ อย่างเงี้ยครับ ก็ไม่เหลือนะครับ นะครับ นี่ครับ มา สิ้นชีพแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ หอยเชอรี่แวบออกมาแล้วนะครับ คืนเดียวรู้เรื่องนะครับ คืนเดียวรู้เรื่องนะครับ เมทัลดีไฮด์คืนเดียวรู้เรื่องครับนี่ครับ อันนี้คือตายแล้วนะครับลอยขึ้นมานี่คือตายนะครับ โอเคครับแสดงว่าต้นข้าวผมก็ยังปลอดภัยอยู่ดีเนาะ เพราะว่าผมวางแผนกำจัดไว้ได้ทัน อันนี้คือประสบการณ์เป็นตัวบอกนะครับเพราะว่าผมโดนมาหนึ่งรอบนี้ก็เข็ดเลยนะฮะ คืนเดียวนี่คือเหลือแต่ตอนะครับกลับมาต้องมาดำซ่อมใหม่ ก็เหนื่อยครับเหนื่อยทิ้งเฉยๆนะครับก็เลยค้นหาว่าเออวิธีการป้องกันกำจัดหอยเชอรี่ที่สีดีที่สุดคือยังไง ก็หลายท่านก็แนะนำมาครับโอ้โหข้าวบอกข้าวเบือข้าวสาร ข้าวเปลือกข้าวปลาย รำ นะครับ มะละกอมันสำปะหลังนู่นนั่นนี่ นะครับ ก็ถ้าเป็นอินนาอินทรีย์ก็จัดไปตามความเหมาะสมนะครับ ความสะดวกท่านเลย อย่างผมนาเคมีฮะ เคมีกึ่งอินทรีย์นะฮะ ทำพันธุ์ครับไม่ได้ทำกินเนาะ ทำพันธุ์ไปขยายให้พี่น้องปลูกต่อก็ต้อง นะครับ ใช้ยาเพื่อความมีประสิทธิภาพนะครับ มาดูอีกแปลงหนึ่งครับที่ เป็นจุดลุ่มต่ำน้ำขังเยอะ เป็นยังไงบ้างครับ มีตัวไหมครับจุดนี้ ไม่มีตัว โอเคข้าวโดยรวมอยู่ดีนะครับเนาะ ข้าวโดยรวมถือว่าอยู่ดีก็ถือว่าประสิทธิภาพของยากำจัดหอยนี่โอเคครับใช้ได้เลย ท่านใดที่สนใจนะครับท่านใดที่ปลูกข้าว ได้ใช้รถดำหรือไม่อยากให้หอยเชอรี่มากัดกินต้นข้าวก็ไปลองเลือกหาดูนะฮะ ยามีชื่อสามัญว่าเมทัลดีไฮด์นะฮะแต่ว่าชื่อทางการค้าก็แล้วแต่ บริษัทเนาะโอเคครับคลิปนี้ก็ นะครับเอาทุกท่านได้ชมประมาณนี้แล้วกันนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับถูกใจช่องชัดเจนพันธุ์ข้าวแล้วก็เพจ Facebook ชัดเจนพันธุ์ข้าวไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ